กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคู่สามีภรรยาอายุมากคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าหลังเล็กใกล้กับป่าใหญ่ สิ่งเดียวที่พวกเขานึกเสียดายคือการไม่มีลูก วันหนึ่ง เมื่อหญิงชรากำลังทำแป้งคุกกี้อยู่ในครัว สามีของเธอก็เดินเข้ามา
ที่รัก วันนี้คุณทำอาหารอะไรเอ่ย
โอ้ที่รัก วันนี้ฉันจะทำขนมปังขิงจ้า หญิงชรานวดแป้งและตัดเป็นรูปมนุษย์ขนมปังขิง หลังจากที่นำไปใส่ในเตาอบแล้ว เธอก็นั่งลง และรอให้มนุษย์ขนมปังขิงอบเสร็จ เมื่อเธอได้กลิ่นหอมหวนของคุกกี้ฟุ้งไปทั่วครัว เธอสวมถุงมือกันความร้อน และเอามนุษย์ขนมปังขิงออกมา ตอนนี้ก็ได้เวลาตกแต่งหน้าขนมปัง เธอใช้ลูกเกดทำเป็นลูกตา และใช้ลูกอมทำเป็นจมูกอันน่ารัก จากนั้นเธอก็ใช้ครีมทำเป็นผม และเสื้อผ้า ท้ายที่สุด เธอใช้เชอร์รี่มาทำเป็นกระดุมให้เขา เธอมองดูผลงานของตัวเองและเอ่ยขึ้น มนุษย์ขนมปังขิงของฉันสวยจริงๆ แต่มีอะไรขาดหายไป หญิงชรามองเขาอีกครั้ง และแล้ว โอ้ ปากนั่นเอง ฉันลืมทำปาก เธอจึงใช้ครีมวาดปากบนหน้ามนุษย์ขนมปังขิง เอาล่ะ ตอนนี้เธอก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว มนุษย์ขนมปังขิงของฉัน ณ ตอนนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิด
ขอบคุณฮะ
แต่แต่ว่าเป็นไปได้ยังไง เธอพูดได้ ทันใดนั้น มนุษย์ขนมปังขิงก็ยืนขึ้นและเริ่มวิ่ง
ใช่ และผมก็วิ่งได้ด้วย
มนุษย์ขนมปังขิงกระโดดจากโต๊ะในครัวไปยังเก้าอี้ และจากนั้นก็ลงไปที่พื้น และเริ่มวิ่งอย่างรวดเร็วไปที่ประตูครัว ออกไปยังสวน กลับมานะ กลับมา หญิงชราตะโกน มนุษย์ขนมปังขิงเริ่มพูดขณะที่เขากำลังวิ่ง
ใช่ วิ่งเลย วิ่งให้เร็วที่สุด แต่ไม่มีใครสามารถจับฉันได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
หญิงชราออกมาที่สวนและเริ่มวิ่งไล่ตามมนุษย์ขนมปังขิง ชายชรามองผ่านหน้าต่างและเห็นภรรยาวิ่งและตะโกนไปด้วย
นี่ จะวิ่งไปไหนนะ
หญิงชราตอบสามีขณะที่กำลังวิ่ง มนุษย์ขนมปังขิงของฉันวิ่งหนีไป ฉันกำลังไล่จับเขาอยู่ ชายชราถึงกับพูดไม่ออกหญิงชราวิ่งตามแต่มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งเร็วมากจนไม่มีทางจับเขาทันเลยหลังจากนั้นไม่นานมนุษย์ขนมปังขิงก็วิ่งไปเจอฟาร์มสัตว์วัวที่กำลังเคี้ยวหญ้าเห็นเขาอ๋อ ช่างเป็นคุกกี้ที่น่ากินจริงๆวัวเริ่มวิ่งไล่ตามมนุษย์ขนมปังขิงด้วยเดี๋ยวก่อนอย่าวิ่งฉันจะกินแก
ใช่แล้ววิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดหญิงชราก็จะจับฉันแต่ไม่มีใครจับฉันได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
หญิงชราและเจ้าวัววิ่งตามมนุษย์ขนมปังขิง และตอนนี้เจ้าหมูก็สังเกตเห็นมนุษย์ขนมปังขิงด้วยเช่นกัน
มนุษย์ขนมปังขิงของโปรดฉันเลยเดี๋ยวสิฉันจะจับแก
มนุษย์ขนมปังขิงตอบเจ้าหมูในขณะที่กำลังวิ่ง
ใช่แล้ววิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดทั้งหญิงชราวัวและหมูจะจับฉันแต่ไม่มีใครจับฉันได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
ระหว่างที่เขากำลังวิ่งอยู่โดยมีมนุษย์ขนมปังขิงนำหน้าหญิงชราวัวและหมูตามหลังไก่ก็เห็นมนุษย์ขนมปังขิง
ป๊อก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 มื้อกลางวันของฉัน
เจ้าไก่จึงเข้าร่วมด้วย
วิ่งให้เต็มที่มนุษย์ขนมปังขิงฉันจะจับแกป๊อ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 ก
ใช่แล้ววิ่งวิ่งให้เร็วที่สุด หญิงชราวัวและหมูจับฉันไม่ได้แกก็จับฉันไม่ได้หรอกไม่มีใครจับฉันได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งนำหน้าตามด้วยหญิงชราวัวหมูและไก่ ทั้งหมดยังคงวิ่งต่อไปแต่มนุษย์ขนมปังขิงก็นำหน้าทุกคนไปเรื่อยๆมนุษย์ขนมปังขิงรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเองมาก
ฉันเป็นมนุษย์ขนมปังขิงที่ฉลาดและเร็วที่สุด ใช่แล้วฉันเอง ไม่มีใครจับฉันได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
เมื่อเขามองไปข้างหน้ามนุษย์ขนมปังขิงก็เห็นว่าเขากำลังเข้าใกล้แม่น้ำ และเขาก็หยุด เพราะเขารู้ว่าน้ำสามารถทำให้เขาละลายได้
อ๋ออ๋อ ทำไงดี
หญิงชราวัวหมูและไก่กำลังใกล้เข้ามาแล้ว ตอนนั้นเองหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังต้นไม้
ฉันว่ายน้ำเป็นถ้านายต้องการฉันช่วยได้นะ
มนุษย์ขนมปังขิงคิด
แล้วถ้านายกินฉันล่ะ ไม่ต้องห่วงฉันไม่กินนายหรอกฉันแค่อยากช่วยนายข้ามฝั่งไป
มนุษย์ขนมปังขิงเชื่อใจหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์และกระโดดขึ้นหางเขาไปเกาะหางไว้แน่นเท่าที่ทำได้หมาจิ้งจอกกระโดดลงไปในน้ำและเริ่มว่ายน้ำออกไป ระหว่างนั้นหญิงชราวัวหมูและไก่ก็มาถึงริมแม่น้ำและเห็นว่ามนุษย์ขนมปังขิงข้ามแม่น้ำไปบนหลังหมาป่าและรู้ว่าตนไม่สามารถจับเขาได้แล้ว แม่น้ำเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆและน้ำก็เริ่มขึ้น
นี่เจ้าจิ้งจอกเอาหางขึ้นไว้สิฉันเกือบเปียกแล้ว กระโดดขึ้นมาหลังฉันปลอดภัยกว่า
มนุษย์ขนมปังขิงกระโดดมาที่หลังหมาจิ้งจอกพวกเขาว่ายน้ำไปสักพักแต่น้ำก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆหลังของจิ้งจอกเริ่มจมลงไปในน้ำ
ฉันกลัวว่านายจะเปียกทำไมไม่กระโดดมาบนหัวฉันล่ะมันสูงกว่าหน่อย
มนุษย์ขนมปังขิงปีนขึ้นไปบนหัวเขาจิ้งจอกทำตามแผนตัวเองต่อไปและเริ่มจุ่มหัวลงไปในน้ำ
น้ำขึ้นมากไป ทำไมไม่มาที่จมูกฉันล่ะมันสูงกว่าหน่อยนะ
มนุษย์ขนมปังขิงขึ้นไปบนจมูกของเขาเมื่อเขาใกล้จะถึงฝั่งเจ้าจิ้งจอกเอียงจมูกสะบัดมนุษย์ขนมปังขิงลอยขึ้นไปในอากาศและอ้าปากรอมนุษย์ขนมปังขิงกำลังจะตกลงไปในปากและจิ้งจอกก็จะกินเขาแต่มันก็ไม่ได้ผลขณะที่มนุษย์ขนมปังขิงลอยอยู่ในอากาศอีกาบินโฉบเหนือเขาและจับมนุษย์ขนมปังขิงไปหมาจิ้งจอกยืนมองขณะที่ยังอ้าปากอยู่มนุษย์ขนมปังขิงรอให้อีกาบินสูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง
อีกากินคุกกี้หรือเปล่า กิน
เมื่ออีกาอ้าปากพูดมนุษย์ขนมปังขิงก็ร่วงลงไปและเริ่มวิ่งอย่างเร็วที่สุดที่จะทำได้
ใช่วิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดหญิงชราวัวหมูไก่จิ้งจอกและอีกาจะจับฉันแต่ไม่มีใครทำได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งต่อไปและไม่หยุดอีกเลย ถ้าใครเห็นมนุษย์ขนมปังขิงวิ่งผ่านไปแล้วก็อย่าพยายามจับเขานะเพราะเขาคือมนุษย์ขนมปังขิงและไม่มีใครกล้าจับเขาได้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วตรงชายขอบป่า มีเด็กหญิงผมสีทองผู้หนึ่งอาศัยอยู่ หนูน้อยมีนามว่าโกลดิล็อกส์ เธอมีเรือนผมหยิกเป็นลอนที่สวยงามน่าทึ่งชวนให้ทุกคนพากันมองด้วยความประทับใจ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะดูอ่อนหวานบางครั้งเธอก็เป็นเด็กที่ซุกซนมากเช่นกัน ทุกครั้งที่เธอออกไปเล่นข้างนอกคุณแม่จะต้องเตือนให้เธอปฏิบัติตัวให้ดี ลูกรักหนูช่วยเล่นอยู่แต่ในสวนและอย่าเข้าไปในป่านะจ๊ะ ลึกเข้าไปในป่ามีกระท่อมหลังหนึ่งที่มีครอบครัวหมีอาศัยอยู่พ่อหมีไหล่กว้าง แม่หมีตัวขนาดกลาง และลูกหมี แม่หมีมักจะตื่นแต่เช้ามาเตรียมโจ๊กข้าวโอ๊ตสำหรับมื้อเช้า เช้าวันหนึ่ง ลูกหมีตื่นเช้ากว่าทุกวัน และอยากจะทานโจ๊กแล้ว แต่ว่ามันร้อนเกินไป
แม่ฮะ เราไปเดินเล่นกันในป่าจนกว่าโจ๊กจะหายร้อนได้ไหมฮะ
แม่หมี พ่อหมีและลูกหมีวางโจ๊กทิ้งไว้บนโต๊ะและออกไปเดินเล่น ในเช้าวันเดียวกันนั้น โกลดิล็อกส์กำลังเล่นอยู่ในสวนหลังบ้าน ขณะที่รอคุณแม่เตรียมอาหารเช้าอยู่ แต่หนูน้อยเบื่อการเล่นอยู่ในสวนเดิมๆทุกครั้งเป็นอย่างมาก แถมเธอยังสงสัยว่ามีอะไรอยู่ในป่าลึก ถ้าฉันออกไปเดินเล่นเฉยๆ จะเกิดอะไรขึ้นนะ เธอมองไปรอบๆ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปในป่า พอเธอเริ่มเหนื่อย เธอก็หยุดและมองไปรอบๆ ทั้งป่า ดอกไม้ และต้นไม้พวกนี้สวยจริงๆเลย ทำไมฉันไม่มาก่อนหน้านี้นะ เธอเริ่มเดินลึกเข้าไปในป่า ระหว่างนั้น ขณะที่กำลังเดินอยู่กับครอบครัว ลูกหมีเห็นรังผึ้งบนกิ่งไม้
รังผึ้งนี้ใหญ่จังเลย ต้องมีน้ำผึ้งเยอะแยะแน่ๆ พ่อฮะ เรากินน้ำผึ้งกันหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ลูก มันเป็นของผึ้ง นั่นมันเป็นบ้านของพวกเขา เราจะเข้าไปในบ้านคนอื่นและกินอาหารของเขาไม่ได้หรอกนะ มันไม่ถูกต้อง
จริงด้วย งั้นผมจะรอจนกว่าเราจะกลับบ้านไปกินอาหารเช้าแล้วกัน
ในขณะเดียวกัน โกลดิล็อกส์เดินตามลำพังมาเป็นเวลานาน และในที่สุด เธอก็หลงทาง เธอพยายามเดินกลับไป แต่ก็หาทางไม่เจอ เธอทั้งเหนื่อยและหิวมาก หนูน้อยเกือบร้องไห้เพราะความเหนื่อยล้า เธอเดินต่อไปอีกสักพัก ในที่สุด เธอก็มาถึงสุดทางถนน และพบบ้านของครอบครัวหมีอยู่ระหว่างต้นไม้ เธอย่องเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้น เดินไปรอบๆ แต่เธอไม่เห็นใครเลย เธอเคาะประตู แต่ก็ไม่มีใครตอบ จากนั้นเธอจึงมองผ่านหน้าต่างเข้าไป และบนโต๊ะ เธอเห็นถ้วยร้อนๆมีควันขึ้นอยู่สามถ้วย เธอไปที่ประตูอีกครั้ง คราวนี้เธอเคาะประตูอย่างแรง และประตูก็เปิดออก โกลดิล็อกส์ดีใจเป็นอย่างมาก เธอมองเข้าไปและตะโกนขึ้น มีใครอยู่บ้านไหม เมื่อไม่มีใครตอบ เธอจึงเดินเข้าไป หนูน้อยตรงไปยังโต๊ะอาหาร บนโต๊ะมีโจ๊กอยู่สามถ้วย ถ้วยขนาดใหญ่ ถ้วยขนาดกลาง และถ้วยขนาดเล็ก แต่ด้วยความหิวจัด เธอจึงอยากกินถ้วยใหญ่ก่อน แต่เมื่อเธอเอาช้อนเข้าปาก มันก็ลวกปากเธอทันที เพราะว่าโจ๊กยังร้อนเกินไป เธอจึงหยิบถ้วยขนาดกลางขึ้นมาทันที แต่เธอก็ไม่ได้อยากกิน เพราะว่ามันเย็นเกินไป
เย็นเกินไป
ในที่สุด เธอก็จ้วงช้อนลงในถ้วยที่เล็กที่สุด เอ๊ะ โจ๊กถ้วยนี้ไม่เย็นและไม่ร้อนเกินไป แบบที่ฉันอยากได้เลย เธอจึงทานโจ๊กในถ้วยเล็กจนหมด เมื่อเธอทานอาหารมื้อเช้าจนอิ่มแล้ว เธอก็อยากจะนั่งบนเก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่หน้าเตาผิง เพื่อพักผ่อนเอาแรงสักครู่ เก้าอี้ทั้งสามมีขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และตัวสุดท้ายมีขนาดเล็ก ตอนแรกเธอลองนั่งตัวใหญ่ แต่เธอปีนขึ้นไปไม่ถึงด้วยซ้ำ เธอจึงลองตัวกลาง แต่มันก็แข็งมาก นั่งไม่สบายเลย สุดท้าย เธอจึงนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเล็กสุด เก้าอี้ตัวนี้สบายมาก และเป็นอย่างที่เธอต้องการ แต่ทันใดนั้น เก้าอี้ก็แตกเป็นเสียงๆด้วยเสียงอันดังลั่น โกลดิล็อกส์ร่วงลงมาอยู่ที่พื้น และไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เธอเดินเข้าไปยังห้องต่อมา และที่นี่มีเตียงสามเตียง ขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก ตอนแรกเธอลองเตียงใหญ่ แต่ว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับเธอ แล้วก็แข็งเกินไปด้วย เตียงที่สองใหญ่กว่าขนาดของเธอเล็กน้อย แต่มันก็นิ่มเกินไป เธอจึงล้มตัวลงนอนบนเตียงที่สามที่เล็กที่สุด นี่คือขนาดที่เหมาะกับเธอ แถมยังสบายมากด้วย สบายมากจนโกลดิล็อกส์พลอยหลับไปในที่สุด ขณะที่โกลดิล็อกส์กำลังหลับอยู่นั้น ครอบครัวหมีก็กลับมาถึงบ้าน พ่อหมีมีท่อนฟืนที่เก็บมาสำหรับปล่องไฟ แม่หมีมีเบอร์รี่สด และลูกหมีก็แทบรอไม่ไหวที่จะทานโจ๊กของเขา เมื่อเขามาถึงที่บ้าน พวกเขาตรงไปที่โต๊ะทานอาหาร พ่อหมีมองไปที่ถ้วยของเขา และโกรธมาก มีคนชิมโจ๊กของฉัน แม่หมีมองไปที่ถ้วยของตน มีคนชิมโจ๊กของฉันเหมือนกัน และเมื่อลูกหมีมองไปที่ถ้วยของตัวเอง เขาก็เริ่มร้องไห้
<laughs> มี <laughs> มีคนชิมโจ๊กของผมแล้วก็กินจนหมดเลย <laughs>
พวกเขาลุกขึ้นและเริ่มมองไปรอบๆ พ่อหมีสังเกตเห็นเก้าอี้หน้าเตาผิง
มีคนมานั่งบนเก้าอี้ของฉัน ดูสิว่ามันอยู่ผิดที่
และก็ถึงตาแม่หมีบ่นบ้าง มีคนมานั่งเก้าอี้ฉันเหมือนกัน และเหมือนคราวก่อน ลูกหมีเริ่มร้องไห้อีกครั้ง
มีคนมานั่งบนเก้าอี้ผมและทำมันหักหมดเลย
ครอบครัวหมีเข้าไปยังห้องนอนด้วยความสงสัย
มีคนมานอนบนเตียงฉัน ดูสิว่ามันไม่เรียบร้อย
มีคนมานอนบนเตียงฉันเหมือนกัน
มีคนมานอนบนเตียงผม เราก็ยังนอนอยู่ด้วย
พ่อหมีเดินเข้าไปข้างๆเตียงลูกหมี และเห็นว่ามีคนนอนอยู่บนเตียงเขาจริงๆ เขาจึงค่อยๆยกผ้าห่มขึ้นดู และพวกเขาก็ประหลาดใจมากที่เห็นเด็กหญิงตัวน้อยนอนขดอยู่บนเตียง
เด็กน้อยมาทำอะไรในบ้านเรา
มองให้เด็กคนนี้ออกไปจากเตียงผมเดี๋ยวนี้เลย
เสียงร้องไห้ของลูกหมีทำให้เธอตื่นขึ้น โกลดิล็อกส์เห็นหมีสามตัวยืนอยู่หน้าเธอ เธอจึงรีบวิ่งหนีออกไปด้วยความกลัว เธอออกไปนอกบ้านและเริ่มวิ่งหนีไปโดยไม่หันหลังกลับมา เธอแทบหายใจไม่ทันจากการวิ่ง แต่เธอก็ไม่หยุด แถมยังไม่รู้ด้วยว่าต้องไปทางไหน ณ ตอนนั้นเอง เธอเห็นทั้งคุณพ่อและคุณแม่กำลังเดินข้ามป่ามา เมื่อเธอไม่กลับบ้านพวกเขาจึงออกมาตาม โกลดิล็อกส์ดีใจมากที่เห็นพ่อแม่ เธอวิ่งเข้าไปกอดแม่ทันที โอ้แม่คะ เราเป็นห่วงหนูมากเลย เป็นอะไรหรือเปล่า ตั้งแต่นี้ไปหนูจะเชื่อฟังแม่เสมอ หนูจะไม่ไปไหนก่อนบอกแม่อีกแล้ว โกลดิล็อกส์กอดพ่อแม่แน่น ตั้งแต่นั้นมาตามที่เธอสัญญา เธอเชื่อฟังพ่อแม่เสมอ และไม่ทำอะไรก่อนได้รับคำอนุญาต เธอกลายเป็นเด็กที่ประพฤติตัวดีเยี่ยม และมีเมตตาตลอดไป